สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี วันนี้ผมก็ได้ทำตามน้องคนหนึ่งนะที่เขาก็ได้มาให้คำแนะนำว่าพี่ลองใช้หมวกโล่เดี๋ยวก่อนนะเขามี นี่นะเขาบอกว่า ลองเซตที่ผมคิดหน่อยได้ไหมครับผมไม่มีจี้กับตัวให้ลองครับมันบอกว่าจี้หมวกโล่จี้มีดปลาที่มีการขโมยจี้จรวดคำสาปจี้เกาะลอยฟ้าเนรเทศหรือจะสลับเล่นก็ได้ อืมกับหมวกเนรเทศอืมประมาณนั้น เกาะลอยฟ้าโล่ซึ่งเกาะลอยฟ้าโล่ผมไม่มีผมก็เลยขอใช้เซตแรกที่น้องเขาแนะนำนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราก็กลับไปดู นี่เซตนี้ก็ตามนี้เลยนะคือหลักๆอ่ะผมเน้นอะไรบ้างที่ผมไม่ได้เล่นเซตนี้นะทุกคน คือไอผมเน้นขังคุกหรือไม่ก็สาบนะแต่ว่าเซตนี้อ่ะคือมันไม่มี ขังคุกแล้วก็สาบ ที่จะเพิ่มการโจมตีมาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีดเรียกปลาหอยนี่แหละ แล้วก็มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะว่ามันจะ work ไหมซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ทำไปถึงตรงนี้นะทุกคน มาดูว่าเราจะถึงลีกตาที่เก้าของน้องที่แนะนำมาหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตอนนี้ก็ถึงตาที่หก แล้วก็เมื่อกี้เราก็ไม่ได้ดูด้วยว่ามันเป็นด่านอะไรนะ ด่านอะไรเมื่อกี้ อ๋อด่านด่านนี้เหรอโอเค โอเคเราได้เล่นคนที่สองนะ เราก็ได้มาเจอกับหุ่นนะทุกคน เจอใครไม่เจอเจอหุ่นนี่แหละ ตัวเมตาปัจจุบันนี้ ด่านนี้ก็หุ่นก็ไม่สามารถที่จะล้างโลกไปล้างดอกกุหลาบได้ เหมือนกันนะโอเคมาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะเซตที่เราจะแบบหมวกโล่จรวดคำสาปอ่ากอลอยฟ้าในประเทศแล้วก็สุดท้ายเป็นมีด มีดหอยนะ เออ น้องเขาจะเน้นไปที่โจมตีแล้วก็มีป้องกันกระทงมาเบิ้ลด้วยอะไรประมาณนี้ เบิ้ลสองไป สาบโอ้ยไม่ออกทุกคนเห็นไหม โอ้โหก่อลอยฟ้า ก่อลอยฟ้าเนี่ยมาออกอะไรตานี้ก่อน อืม จบจีไปเลย ทีนี้ต้องออกแล้วล่ะ หกแบบไม่เบิ้ลนะ โอเค โอเค อืม เออ ใช่ อีกอย่างนึงที่ผมลืมไป ผมจะบอกว่า ออฟเสริมของไอตัวเนี้ย มัน อันนี้แล้วนะทุกคน ออฟเสริมของไอตัว ไอไอตัวการ์ดอะ มันมีในสาบอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ เออ ผมก็ลืมบอกไปว่า เมื่อวานเรา เราลืมนะ โอเค ก็ ถือว่าโหดนะ แต่นี้ถือว่าเราอาจจะเป็นเพราะเราได้เล่นก่อนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นมันโหดที่ความสามารถของเซตน้องที่จัดหรือเปล่า แล้วก็มาดูกันอีกที ถ้าเกิดว่าเออพาน้องไปถึงลีกเก้าได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ตานี้เราก็มาลุ้นกันอีกทีนะเหลืออีกแค่สองตาทุกคน ถ้าเกิดเราชนะเจ็ดแล้วก็ชนะ แปดมันก็คือมันก็ จบแล้วนะ ทำยังไงก็ได้ให้เราได้เล่นเป็นคนที่สองนะ โอเค ก็ถือว่าโชคดีอยู่ตอนนี้ เจอกับผีเสื้อนะทุกคน คือเหล็ก เอจะเรียกว่าเหล็กอะไรอะ เลทที่เราจะได้เจอถ้าเกิดว่า เราถึงเลเวลแบบห้าหกเจ็ดแปดแล้วพวกเนี้ย ส่วนใหญ่เรามักจะเจอแต่ตัวแบบเป็นเกรียนโหดๆทั้งนั้นเลยนะ ตัว meta ทั้งนั้นเลย เนี่ยเห็นไหมสังเกตเจอผีเสื้อ ผีเสื้อก็เล่นเป็นด้วยนะ เพราะว่าเขารู้ว่า เราไม่มี warp เริ่ม turn นะ คือ rune การย้ายก็ rune rune การย้ายเริ่ม turn ก็ไม่มีผลอะไรมาก เนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่ลายนี้ก่อนนะ โอเค เพื่อการก่อลอยฟ้าไม่ออกเราก็ อย่างที่เห็นเลยทุกคน เราควรจะไปอยู่ตรง เราควรจะไปทอยด้านด้านหลังนี้ก่อนนะเออด้านนี้ก่อนนะ ได้ทอยต่อแล้วโอเคมา อ่าผีเสื้อก็พยายาม save ตัวเองเต็มที่นะ อืมทำลายในประเทศไปแล้วสองครั้ง ทีนี้เราจำเป็นที่จะต้องถอยไปด้านหลังนี้นะทุกคน ก่อลอยฟ้าต้องออกแล้วหรอมั้ง อืมมาตรงนี้ ออกอยู่นะ สาบไปก่อนทุกคน โอเค โอเค ทีนี้เราได้โจมตีผีเสื้อแล้วนะ อ่า ผมจะว่าก็ผีเสื้ออย่างที่ผมบอกนะ โอ้สลับหลุมทุกคน ก็มันมี ก็ผีเสื้อก็มีจุดอ่อนอย่างที่ผมบอก ก็เหมือนกับคุณนั่นแหละ ทีนี้เราจะตกเมืองไอ้นี่เลยนะ ตกเมืองผีเสื้อเลยนะ เพราะว่าลุ้นสาไปด้วยไง โอเค อ่า ยังไงดี พออยู่นะ โอ้แต่นี้หายนะล้วนๆทุกคน ผีเสื้อได้โอกาสโจมตีเรานะ อ่า เออ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ โอ้ยแย่นะ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้อง โอ้โห ว่าแล้วเชียว กำลังจะพูดอยู่ ยังไง ใช้ คือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกับอันนี้นะทุกคน โอ้โห ตายเลย ก็ตามที่เห็นนะทุกคน ก็ถามว่า อืม ก็ ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ ผีเสื้อมัน โอ้โห ไม่น่าเลย เดี๋ยวเราก็จะลองเริ่มใหม่ดูอีกสักตา คือบางทีผมจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไอเราเล่น เราเล่นโหด เออ เราเล่นกากจี้ ไอจี้มันไม่อะไรแบบนี้มันไม่เกี่ยวกันด้วยซ้ำมันเป็นเพราะมันเป็นที่หลายๆอย่างด้วยแหละ มันอาจจะเป็นที่ดวงหรือว่าไอตาที่หลีกขึ้นสูงๆไปแล้วอะไรแบบนี้เนี่ยตาแรกผมขอข้ามไปก่อนนะ เอาตานี้เริ่มโหดแล้วทุกคนขนาดเป็นตาที่สองเลยนะ เราเริ่มเจอกับ Black Horus นะ จะเป็นแค่ อี โว เราก็คิดว่าเราน่าจะรับมือได้อยู่ มาดูกันเลย ที่สำคัญคือมันได้เล่นก่อนด้วยยังจะทำไม่หนีเหรอ หรือว่ายัง เอาไม่หนีด้วยทุกคน แสดงว่าเขาน่าจะเตรียมใจไว้แล้วล่ะตัวนี้ เตรียมใจไว้แล้วใช่ไหมน้องหนูน้อย สาบก่อนนะเออโดน ยังไงก็ตุยอ่ะเพื่อน เองจะยอมดีๆหรือจะยอมด้วยน้ำตา ไม่ต้องลีลาแล้ว ออกล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกด้วย ทีนี้จะยอมตุยดีๆหรือจะยอมตุยด้วยน้ำตา โซ่ตัวนี่เป็นไงอ่ะไม่ใช่โซ่ตัวเขาเรียกว่าผนึกโซ่เออ ล้านเปอร์เซ็นต์ ทีนี้น่าจะหายแล้ว เอาไปเสวย เออผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยที่มันดีไอ้เนี่ยอัญเชิญแบบเนี้ยมันดีกว่าของครูตรงที่ ถ้าเป็นถ้าเป็นโครคารินอะไรพวกเนี้ย คือมันไม่สามารถโจมตีในเมืองที่แบบฝ่ายตรงข้ามมีเมืองอะไรแบบนี้นะคือแบบสมมติในไลน์ในไลน์ของไลน์เนี้ยฝ่ายตรงฝ่ายตรงข้ามคือมีเมืองหรือว่าแบบอุดเอาไว้หมดแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถจะไปทำได้หรือไม่ก็ถ้าเกิดเขาอุดไว้เราเหลือไว้แค่เมืองสองเมืองแล้วเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งจำกัดในการโจมตีได้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย คือ คือสามารถโจมตีได้อยู่นะทุกคน โอเคเจอตัวคอสด้วยใช่ไหม หรือว่าตำนานเหมือนกันดูก่อน ตำนานเหมือนกันโอ้โหมีมาสาไปสงสัยเขาน่าจะลืมเหมือนเรานะทุกคน หรือว่าเขาเอาความสามารถเบิ้ลมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เหมือนเดิมทุกคนหลักๆเราก็ต้องไปอยู่ตรงที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะ พยายามชาร์จโล่ให้ได้เยอะที่สุด อืม โจมตีไปก็เท่านั้น เบิ้ลสิบสองให้ได้ เออ เนี่ยแล้วเราก็อยู่ตรง ห้านะ ห้าหรือสามก็ได้ อยู่ตรงสามดีกว่านะ อืม อ๋อมี มันมีอะไรบ้าง เออมีกอดลอยฟ้านะ โดนตัวนี้คืออะไรเออผมจะบอกว่าเออจี้เอที่เราเอามาเนี่ยคืออะไรบ้างที่เราขาดไปนะเราจะขาด เราขาด อืมจะเรียกว่าอะไรผมมองว่าไอ้สิ่งที่ขาดก็จะเป็น ขังคุกนะขังคุกกับ อืมขังคุกมาแทนแต่ว่าเราได้กันมาเบิ้ลมาแทนอะไรประมาณนี้ ภาวนาขอให้มันไม่ออกนะ ออกด้วยอย่านะทุกคน อ่าเราเราขาดขังคุกกับ Dimension นะ อืมผมเอาจริงๆนะเซตนี้ผมมองว่าไอ้อะไรที่มันไม่จำเป็นมากที่สุดสำหรับเซตนี้ผมมองว่ามันเป็น จรวดคำสาปทุกคนทำไมผมมองว่าจรวดคำสาปสิ่งที่น้องแนะนำก็คือไอ้ไอ้ตัวเนี้ยดีอยู่แล้วแหละไอ้ตัวนี้ผมว่าดีผมก็เคยเอามาใช้แต่ว่า คือมันเป็นการที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีได้เร็วขึ้นโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้เร็วขึ้นนั่นแหละ แต่ผมมองว่าไอ้ไอ้ชิ้นเนี้ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมก็ไอ้รองเท้าไดเมนหรือไม่ก็โดรนอ่ะมันจะดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดในด่านนี้ทำไมผมผมคิดว่าโดรนดีกว่านะ โดรนอ่ะมันดีมันไอ้รองเท้ามันดียังไงมันดีตรงที่ย้ายไปยัง ย้ายไปยังที่ไหนก็ได้อ่ะหมายถึงว่า ย้ายไปยังหัวมุมหัวมุมไหนก็ได้ข้อดีของรองเท้านะ แต่ว่า อ่าสิ่งที่ จะบอกยังไงดีอะสิ่งที่ไอ้ จี้ขังคุกทั้งทั้งสองชิ้นเนี่ยที่ผมมองว่ามันดีที่สุดนะที่ผมมีดีที่สุดที่ผมมีอ่ะ ผมมองว่ารองเท้าที่มันดีกว่าไอ้โดรนดีเจตรงที่มันสามารถย้ายไปยัง ไปยังที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษ แล้วก็แต่โดรนขังดีเจมันย้ายได้แค่ ไปตรงที่เป็น พื้นที่ในแถวเอออันนี้คือข้อที่รองเท้าได้เปรียบได้เปรียบโดรนดีเจนะ แล้วก็ส่วน ส่วนไอ้ โดรนดีเจมันได้เปรียบตรงไหนได้เปรียบตรงที่ ไอ้ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมันสร้างอ่ะมันสร้างมาปุ๊บเราก็ เราก็จะได้เมืองแล้วทุกคน เออเราก็ได้เมือง เผลอๆไปว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเราไปสร้างปุ๊บ เออฝ่ายตรงข้ามสร้างปุ๊บแล้วก็ แล้วถึง turn เราอย่างเงี้ยแต่ใช้ได้ในกรณีที่เราได้เล่นเป็นคนที่สองนะ เออถึง turn เราปุ๊บฝ่ายตรงข้ามสร้างไว้ก่อนแล้วก็โดนเราผุดสมมุติว่าเออโดนผุดอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ไปยืนปุ๊บแล้วก็ขังคุกเลยอะไรประมาณนี้นะเออสิ่งที่ผมคิดว่ามันได้เปรียบอะไรแบบนี้นะ หลายคนอาจจะมองต่างไปก็ แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ผมก็นึกว่าแบบนั้นน่าจะดีกว่านะไอ้แบบ เนี่ยเห็นไหมเออ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่อให้เรา ต่อให้เราเนี่ยมีย้าย dimension แบบนี้ก็จริงนะ เราไม่สามารถที่จะโจมตีได้สองครั้งทุกคนคือหนึ่งครั้งต่อหนึ่งการทอยเท่านั้นนะ เออนี่เราก็สาไปเลยนะทีนี้ เออโดนเนี่ยเห็นไหมแต่เมื่อกี้ไม่ใช่บอกว่าไอ้มันไม่ดีนะอาจจะเป็นเพราะเราได้เล่นก่อนเล่นหลังอะไรนี้ด้วยแหละทุกคน เนี่ย กดลอยเขาไม่ออก ห้า อ่ะทีนี้เราก็มาตรงนี้นะ น่าน่าจะตุยถ้ามันออกนะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราย้ายได้เพราะว่า เพราะว่ามันโดนสาปไปแล้ว ส่วนปัจจุบันนี้จี้ที่ที่ผมมองว่ามันความสามารถมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ คือผมมองว่าเป็นพวกคำจรวดคำสาปมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแล้วทุกคน ทำไมถึงผมมองว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย สายที่มันเล่นมันไม่ได้เล่นแบบสาปจรวดจรวดคำสาปแล้วมันจะเน้นไปยังแบบ เน้นไปทางขังคุกซะส่วนใหญ่เลย คือจี้ไอ้การ์ดไหนที่ไม่มีขังคุกนี้ก็ถือว่าเป็นอันแบบ เหมือนจะเรียกว่าอะไร การ์ดไหนที่ไม่มีขังคุกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คือเหมือนกับโดนโดนตัดความสามารถหลักไปแล้วอันหนึ่งอ่ะ อืม การ์ดที่มัน ไอโดนอะไรพวกนี้ เออการ์ดที่ขาดขังขังคุกไปนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ ขังคุกนี่คือบอกเลยนะถ้าขังได้ปุ๊บนี่คือจบเลยทุกคน ขังได้ปุ๊บนี่คือเป็นอะไรที่จบเลย คือมันคือหลักรู้ไหมว่าเขาเอาหลักๆนี้มาจากเมเรลเมเรลเป็นตัวแรกเลยนะที่ เราจะเบิ้ลเพื่อนลงคุกนะ โอ้ยไม่ได้ละ มาตรงนี้ ย้ายไปยังหัวมุมหน่อยโอเคโดนดีเจออกอยู่นะ โดนดีเจออกเราก็ไม่ว่ายังไงเราก็จะเสี่ยงลงคุกนะ โอเคอ่าผมจะบอกว่ายังไงดี ไอ เนี่ยไม่ว่าขังคุกนี่เขาเอาลากมาจากเมเรียวนะทุกคนเมเรียวนี่เหมือนกับโจมตีโจมตี กว่าจะโจมตีได้เราก็ต้องขังคุกก่อนใช่ไหมนี่เพราะเหตุนี้ผมก็เลยคิดว่าเขาเอาลากไอ้ตัวนี้มาจากหลังๆมาก็จะมีแบบ คือมันไม่ได้หลังๆมามันก็สักพักนึงแล้วแหละอย่างเช่นไอ้อะไรนะตัว ไอตัวอะไรอะ เอมันวอนเออมันวอนมันก็มีช่วงที่ครั้งหนึ่งที่แบบมันไม่ได้โหดแล้วเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันโดน มันโดนอะไรอะเออมันโดนไอ้พวกนี้แหละเออมันโดนการเรียกอะไรแบบเนี้ย แล้วมันจะกลับมาโหดอีกทีก็จะเป็นแบบ มันก็ต้องขังคุกก่อนเราถึงจะอันนี้ได้อะไรประมาณนี้ทุกคน ก็เพราะแบบนี้เลยผมคิดว่า ยุคนี้เป็นยุคที่เราจะต้องขังคุกก่อน แต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่การเล่นก่อนมันก็คือการเสียเปรียบอยู่แล้วแหละเออแต่ว่า เออผมก็มองตามนี้นะผมมองว่าอะไรที่มันสำคัญมากก็ถือว่าไอ้ก็คือเป็นเมตาปัจจุบันนี้ก็คือขังคุกคือหลักๆเลย เจออีกแล้ว ตัวเดิมใช่ไหม ไม่แน่ใจเป็นตัวเดิมหรอนะเรามัวแต่คุยเดี๋ยวมาดูนะแต่นี้ว่าเราจะ ทำลายเขาได้ไหม หรือว่าเราเป็นเพราะว่าเราเล่นก่อนเล่นหลังหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือว่ามันไม่มีผลอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ ที่มันสำคัญมากสำหรับปัจจุบันนี้ที่น้องเขาแนะนำก็คือเกาะลอยฟ้าก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะทุกคนอย่างอย่างไอไอออฟไอตัวเนี้ยเออไอไม่ใช่ออฟหรือไอการ์ดไอจี้ที่เนี้ยถามว่ามันสำคัญไหมสำคัญมากอยู่แล้วแหละ ผมมองว่า ไอไอ มองว่าอะไร ไอจี้ชิ้นเนี้ยมันสำคัญอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก่อนทำ มันสำคัญตรงที่ สำคัญตรงที่ เดี๋ยวก่อนนะ สำคัญตรงที่ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเล่นไปด้วยคุยไปด้วยมันจะอันนี้นิดนึง เออ อะไรเมื่อกี้เราจะคุยถึงอะไรนะ คุยถึงเกาะลอยฟ้าเออผมผมจะบอกว่าหลักๆอ่ะที่ปัจจุบันที่ความสามารถจี้ที่มันจำเป็นจริงๆนะไม่ว่าจี้หรือการ์ดที่มันมีสำคัญจริงๆอันดับต้นๆเลยก็จะเป็นแบบ เราจะต้องมี การวิกแน่นอนมีการวิกมีการย้าย มี เออมีการขโมยมาเบิล แล้วก็ขังคุกหรือการขังคุกอะไรพวกเนี้ย ไอ้พวกนี้คือแล้วก็เกาะลอยฟ้าเกาะลอยฟ้านี่เป็นอะไรที่จำเป็นจริงส่วน Dimension Dimension กับหลุมดำผมก็ให้พอๆกัน คือก็คือมันความสามารถพอๆกันอะคือ drop ลงมาจากความสามารถสองเอหลักๆที่ผมพูดไปนะแต่ถามว่าสำคัญไหมสำคัญทุกคนมันอ่า Dimension กับหลุมดำเนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับ ในด่านที่ เนี่ยมันอย่างด่านแบบเนี้ย ด่านที่มันสามารถวางหลุมดำได้อะไรประมาณนี้ หรือ หรือในกรณีในกรณีที่ จะเรียกว่าไงดีอะในกรณีที่เราขังคุกเสร็จแล้วมันก็จะวนลูปมายังเหมือนเดิมนะก็คือ วนลูปมายัง ที่ขังคุกให้ได้ก่อนอะเราถึงจะย้าย จะย้ายไปยังนั่นไปยังนี่ได้อย่างนี้ใช่ไหมหลักๆเราก็ต้องขังคุกก่อนหรือไม่ก็สาบก่อนอะไรประมาณเนี้ย นี่แหละเป็นสาเหตุที่ผมมองว่าเออมันไอ หลักๆสองชิ้นเนี่ย มันก็สำคัญพอๆกันนะอะไรประมาณนี้ทุกคน นี่เราเล่นไปด้วยเราคุยไปด้วยนะเนี่ย โอ้ทาสีอีก เนี่ยเห็นเขาเขาเขามีขังนะ ไอเขามีขัง อ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงที่มันจำเป็นที่สุดเลยคือโล่ทุกคนโล่ซูเปอร์นี่เป็นอะไรที่สำคัญจริงๆนะโล่อะเออ เนี่ยเห็นไหม เราจะต้องมีโล่ทำอะไรเราก็ต้องมีโล่ไว้ก่อนนะ เนี่ยถ้าเป็นผมผมจะเสี่ยงลงนะเอออันนี้เขาไม่เสี่ยงลงเป็นผมมาคือผมจะเสี่ยงลงไอ้ตรงนี้แล้วก็ขังคุก อ่ะโอเคเขาไม่เบิ้ลนะ เขาจะสาบเราคน โอเคเราไม่โดนสาบ ใช้การ์ดไปเลยนะ อย่าออกแล้วกัน การขโมยมาเบิ้ล แบบนี้ผมไม่แน่ใจมันกันด้วยโอเค ทีนี้แหละเธอเอ๋ย ถึงตาเราแล้วเราจะปล่อย สาบให้ติดเออติดโซ่ มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่นะ แต่ก็โดนพื้นที่อยู่ดี ออกไม้แปลนยานไม่ออกแล้วสาบไปที ถือว่าสวยเกาะลอยฟ้ามันออกนะ นี่เห็นไหมผมมองว่าเกาะลอยฟ้าก็มันสำคัญจริงๆทุกคน เนี่ยเพิ่มการเพิ่มเพิ่มการโจมตีได้ เยอะเลย อ่าเชิญดีไหม ไม่เชิญก็ได้เอาเผื่อลุ้นสาบเอาอีกทีนึง ห้า โอ้โหสาม ตุยแล้วแบบนี้ เรานั่นแหละจะตุยเขาน่าจะตุยแล้วแหละตอนนี้กู้ไปแล้วใช่ไหม ขังคุก โอเค เนี่ยเห็นไหม สำคัญมันสำคัญจริงๆนะทุกคนแต่คืออย่างที่ผมบอกนั่นแหละว่า อ่าคือการทอยก่อนทอยหลังอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเกมนี้นะ คือใครที่ได้ทอยเป็นคนที่สองอ่ะก็มีโอกาสสูงที่จะชนะ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ ซับซ้อนอะไรมากมาย นะแต่นี้เราก็ได้มาเจอกับไอตัวนี้นะทุกคน ไอตัว อีโวสุดสาครเป็นแค่อีโวนะเออแค่อีโวก็ประมาทไม่ได้ เออก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละทุกคนก็มีโอกาสก็ผมเข้าใจน้องเขาอยู่นะน้องน้องที่เขามาแนะนำอ่ะที่เขา ให้เปลี่ยนจากไอตัว โดรนตัวเนี้ยมาเป็นแบบ จรวดคือเขาก็เน้นไปที่ว่าคือโจมตี ตกเมืองตัวเองปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ มีดปลาเรียกมันก็จะออกอะไรประมาณนี้ออกปุ๊บเราก็จะโดนคำสาป ก็ถือว่าเป็นการโจมตีที่หนักหน่วงอีกรูปแบบหนึ่งแต่ผมจะบอกว่าต่อให้เราโดนโดนไอ้จรวดใช่ไหมแล้วคนนี้ลองคิดดูถ้าเกิดเราเจอแบบไอ้ตัวเนี้ยเจอเจอผีเสื้อเจอหมิงหมิง ต่อให้เราจะ เออต่อให้เราจะ โจมตีเขาติด เออติดกุหลาบก็จริงแต่เขาก็ยังสามารถที่จะ คิวเราได้อยู่นะเดทเอยอะไรประมาณเนี้ย เออไอสามตัวนี้ก็เราก็เจอในลีกค่อนข้างจะบ่อยอยู่นะ โดยเฉพาะเดทอะเดทมันมีสองเวอร์ชันใช่ไหมเจอทุกเวอร์ชันเลยจะบอกให้ ไม่ว่าจะเป็นเดทขาวหรือเดท ใหม่นะ ก่อลอยฟ้าต้องออกนะแต่นี้ดูก่อลอยฟ้า ทีนี้ผมหวังหวังลมๆแรงๆนะ ว่ามันจะต้องออก เพื่อที่จะลุ้นทอยกับสิบสองโอเค สาบ สาบโซ่ตรวนไม่ใช่โซ่ ชอบพูดผิดตลอดเลยว่าเป็นโซ่ตรวนเป็นไอ้ผนึกโซ่นะ เขาโดนแล้วทีนี้ เขาก็จะโดนไปอีกหนึ่ง อันนี้ก่อน อันนี้ เนี่ยการเล่นเป็นคนที่สองก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญจริงโอเคแต่นี้ก็เจอกับตัวนี่นะทุกคนขอเล่นคนที่สองนะ ไม่ได้ มันเป็นเวอร์ชันโอ้โหเออนี่ผมจะบอกจี้ชิ้นนี้เป็นจี้อีกชิ้นหนึ่งที่ผมสนใจมากเหมือนกันทุกคน มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะชิ้นนี้ ก็เห็นไหมสงสังเกตถ้าเกิดเราเจอลีกสูงๆเนี่ย เขาแน่นอนที่เขาจะมีคือขังคุกนะทุกคนแล้วก็โล่เป็นอะไรที่มันขาดไม่ได้จริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันขาดไม่ได้เนรเทศเออเนรเทศก็ถือว่าเป็นอีกอะไร ที่สำคัญไม่ คือสำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือแล้วโล่มันเป็นอะไร เดี๋ยวก่อนนะ คือโล่มันเป็นอะไรคือผมงงมากกับโล่นะ ไม่ชาร์จสักอันเลยนะ เราได้เล่นโอเคเพื่อนจะชาร์จ save ตัวเองให้ได้เยอะที่สุดก่อนทุกคน ใช้คุกกี้ไปเถอะไม่เป็นไร โอเค โอเค เนี่ยผมจะสนใจชิ้นนี้มาก คือทั้งสามเออผมจะบอกว่าไอ้สามชิ้นเนี่ยผมไม่มีสักชิ้นเลยทุกคน เออชิ้นนี้ผมมีสิ ชิ้นนี้ไม่มี กับชิ้นนี้เออ คือสองชิ้นเนี้ยผมยังจะตามหาแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเกาะลอยฟ้าโล่ไอ้ชิ้นนั้นผมก็สนใจเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้มันมันเบิ้ลไหมเบิ้ลด้วยนะ โอ้ขังคุกเห็นไหมขังคุกคือจบเลยนะการขังคุกนี่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่ ขังคุกนี่เป็นอะไรที่ จบ ก็ จบกันไปแล้วนะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะสำหรับคลิปนี้บายบายไปละ